ครับ อ่ะช่วยแม่ง สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nini T Gamer นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเดินเกมของฉีนะครับผมเจอกับมูลาดนะสำหรับเกมนี้เราเจอใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมูราดไมอามี่นะครับผมอดีตมูราดเม็ดส้มนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเกมนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหน้า draft ฮีโร่กันก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นลูอี้ยุ้ยแล้วก็เอลสูนะแล้วก็เกมนี้ป่าเราเลือกที่จะเปิดอ้อยก่อนนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ติด meta แล้วก็เป็นฮีโร่ที่เดินเกมเร็วนะมาหลอดขอไปแล้วนะครับแต่ป่าเราก็เลือกที่จะเปิดอ้อยนะทำให้เกมนี้ผมสามารถเลือกฮีโร่ไปแก้ offlane ฝั่งตรงข้ามได้นะครับแล้ว offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกมาเป็นมูราดนะครับฮีโร่ที่ชนะมูราดแบบง่ายๆนะครับผมก็จะเป็นโอเมนแล้วก็ฉี่นะครับผมแต่ด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นลูอี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาฉี่เนี่ยมา burst มูราดเลยนะเพราะว่าถ้าเราเอาโอเมนมาจับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีลูอี้นะครับเขาอาจจะเรียก ulti ไปนะครับก็อาจจะทำให้มูราดรอดนะแต่ถ้าเป็นฉี่เนี่ยเรา combo แล้วก็ ulti เนี่ยลูอี้เรียกไม่ทันนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเป็นฉี่มากกว่าโอเมนนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันบ้างนะครับผมว่าผมเดินเกมยังไงนะก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ว่า offlane ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรนะครับผมแล้ว เราชนะหรือว่าแพ้นะถ้าเกมนี้เราเป็นฉี่นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นมูราดนะฉี่เนี่ยจะภาษีดีกว่ามูราดนะครับผมทั้งต้นเกมกลางเกมนะครับผมแต่ late game เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรีบเล่นเร็วๆนะเดี๋ยวเราไปดูในเลนกันบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยผมจะซื้อรองเท้ามาก่อนนะครับแล้วก็เกมนี้ออกเป็นรองเท้า ซี ซี นะพอเราซื้อรองเท้ามาเราอยาก trade นะครับเราก็พยายามมาดักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตอดเลือดฝั่งตรงข้ามไปนะเห็นไหมเราสามารถ trade กับมูราดได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเรามี passive เด้งเลือดนะแต่มูราดเนี่ยไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ trade หรือว่าการต่อสู้ตรงๆเนี่ยเราจะภาษีดีกว่านะครับช็อตนี้เราก็พยายามเคลียร์ creep ให้เวลสองนะและช็อตนี้จะเห็นว่ามูราดเนี่ยเขาไม่ได้ปาด creep นะครับเขาพยายามจะตอดเลือดเรานะเราก็เลยสามารถมามังกรได้นะครับเพราะว่ามูราดเนี่ยเขาเคลียร์ creep ช้านะถ้าเขาปาดเคลียร์ creep ก่อนเมื่อกี้เขาอาจจะมีโอกาสแย่งมังกรได้นะครับ พอเราได้มังกรแล้วเราก็ไม่มีอะไรนะครับผมเราก็ประคองเลนไปเรื่อยๆนะแล้วก็รอเลเวลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ trade เลือดหรือว่าต่อเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับเห็นไหมผมก็จะพยายามวิ่งหามูราดแล้วก็พยายามต่อเลือดนะครับ เห็นไหมมูราดเขาก็จะพยายามแบบ trade แล้วก็ออก trade แล้วเราก็ออกนะครับผมเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเขาสู้ตรงๆเนี่ยเขาก็จะสู้เราไม่ได้นะเขาก็ทำถูกแล้วนะครับผมพอเราไม่มีเลือดเนี่ยเราก็มาดูดคงดูด creep จาก wave ปง wave ป่าได้นะครับเห็นไหม passive เราเนี่ยมันตีแล้วเด้งเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ trade ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็หาจังหวะเลเวลสี่นะครับแล้วก็หาจังหวะดักนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการเดินในเลนนะครับพอมูราดหายไปแล้วก็ติ๊กบอกเพื่อนว่าศัตรูหายไปนะครับพยายามเดินแบบกดดันด้วยนะครับพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะตอนนี้จะเห็นว่ามังกรเนี่ยเหลือประมาณสิบวินะครับเราก็เลือกที่จะเคลียร์ creep ก่อนนะครับแล้วก็อ่าไม่ได้สนใจมูราดนะเพราะว่าเราฆ่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับพอเราเคลียร์ creep ก่อนแล้วก็เลเวลสี่นะเราก็เลือกที่จะไปดักเขาตรง buff ฟ้านะครับแต่จะเห็นว่าช็อตนี้วันเดอร์เนี่ยเขามองเห็นเรานะเราก็เลยไม่เลือกดักละเราก็เลยเลือกที่จะไปเอามังกรเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราดักเนี่ยอาจจะโดนมูราดปิดได้นะครับอาจจะทำให้เราตายนะช็อตนี้เราก็โซนๆไปครับ จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเลือกที่จะปล่อยมังกรนะเขาน่าจะเอา Dark Slayer แทนนะครับพอเห็นว่าเพื่อนเราเนี่ยได้ Dark Slayer แล้วเราก็เคลียร์ creep กลางเลยนะครับผมพอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จเราก็จะไปรับ creep เลนของเราต่อนะครับตอนนี้เราก็ดู minimap ไปด้วยนะครับผมชิ้นแรกเนี่ยทุกคนก็อาจจะเห็นว่าผมไม่ออก spear นะครับเกมนี้ผมจะออก Broken เพราะว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวมันบางนะครับเราสามารถ burst ตายในชุดเดียวได้นะครับแล้วก็ spear เนี่ยมันตอบโจทย์มากนะครับเราก็เลยเลือกมาเป็น spear เนาะพอเราเคลียร์ creep เลนเสร็จนะครับผมเราก็เลือกจะดักมูราดขากลับนะแต่มูราดเขายังไม่ได้ไปไหนนะครับผมแล้วช็อตนี้เราก็ skill หนึ่งแล้วก็ผลักแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti นะครับผมแต่มูราดเขา skill สองได้ทำให้เขารอดไปนะครับจังหวะนี้จะเห็นว่าถ้าเรา ulti รอบที่สองเร็วกว่านี้มูราดก็มีสิทธิ์ตายได้นะครับผมแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่ามูราดเนี่ยเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดนะแล้ว creep เขาเป็นมันม่วงนะครับเราก็เลยเลือกที่จะกดดันไม่ให้เขาได้ creep นะครับแต่เขาก็ยังสามารถ skill หนึ่งมาเคลียร์ creep ได้นะครับแต่ก็เสีย creep ไปตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเรา kill ไม่ได้นะครับเราก็รีบเคลียร์ creep ของเราไปเลยนะครับผมแล้วจังหวะนี้ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ยจะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเพื่อน fight กันอยู่นะครับยังไงเราก็ไปไม่ทันละและจังหวะนี้เนี่ยผมก็จะมาดักมูราดขาที่เขากลับมารับ wave อีก creep หนึ่งนะครับแต่พอเราออกไปแล้วเราเห็นมูราดแล้ว เราก็รู้ว่าเราไม่สามารถดักได้นะครับพอเราไม่สามารถดักได้แล้วนะ creep wave ก็เริ่มชนแล้วเราก็เลยรีบมาเคลียร์ creep ก่อนนะครับก็จะเป็น skill หนึ่งต่อต่อไปนะครับผมแล้วเขา ulti แล้วก็ผลักนะและจังหวะนี้จะเห็นว่าเราผลักไม่โดนกำแพงนะครับผมทำให้เขาไม่ติด stun นะเราก็เลยไม่สามารถต่อเลือดเขาได้มากกว่านี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับพอเราต่อเลือดเข้าไปได้เล็กน้อยนะแล้วก็รีบมาเคลียร์ creep ป่านะครับผมเพราะว่าป่าเราเนี่ยไม่ได้เอาแล้ว แล้วถ้าเราดูจากตอนนี้จะเห็นว่า creep wave เนี่ยไม่ได้เข้านะครับเราก็เลยมีเวลาที่จะมามังกรนะครับระหว่างที่เรามังกรเราก็ดู minimap ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ย creep เลนเรากำลังเข้านะครับแล้วก็มูราดเนี่ยเขาไปรีเลือดหรือว่าหายไปนะครับเราก็บอกเพื่อนก่อนนะพอเราบอกเพื่อนเสร็จเราก็เหมือนเดิมครับรีบมาเคลียร์ creep เลยนะตอนนี้จะเห็นว่าเราไม่สามารถดักมูราดได้นะครับผมมูราดเขาเนี่ยระวังตัวมากเห็นไหมเขาจะพยายามแบบเข้าเข้าออกออกนะครับเรารู้ว่าเราดักเขาไม่ได้นะแล้วเราดูตรง minimap จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยเพื่อนกำลัง fight นะครับเราเคลียร์ creep ก่อน เราก็เลยรีบจะมาเติมเลนเพื่อนในเลนบนนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยเราก็หา ดูนะครับผมว่าจังหวะไหนเข้าได้นะเรามี flicker เราก็อาจจะแบบ flicker ไปตบนะครับผมแล้วจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่ใกล้กำแพงแล้วก็เลย skill หนึ่ง flicker แล้วก็ตบแล้วก็ได้ kill roam นะครับผมแล้ววันเดอร์เกี่ยวพลาดนะครับผมทำให้วันเดอร์มาหาเราแล้วก็ได้ kill วันเดอร์ไปอีกตัวหนึ่งแล้วจังหวะนี้มูราดปาดแล้วก็รอ skill หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตีมูราดตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับผมเราได้ไปถึงสามตัวเลยนะพอฝั่งตรงข้ามตายสามนะครับผมระหว่างที่เราว่างๆอยู่เนี่ยเราก็เวทป่าให้หมดนะครับแล้วตอนนี้จะเห็นว่า creep บนเนี่ยเหลือตัวหนึ่งนะแต่ระหว่างที่ creep ดันไปเนี่ยเราก็จะมาหาเลือดกับ creep เล็กนะครับตอนนี้ก็เหลือ creep รถถังตัวหนึ่งเราก็พยายามจะเอาป้อมบนอีกป้อมหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถกันได้แล้วเอลสูซูมนะครับเราก็บังไม่ให้เอลสูเนี่ยยิง creep นะแล้วช็อตนี้เราก็ได้ป้อมบนไปนะครับพอเราได้ป้อมบนแล้วเราไม่สามารถดันต่อได้นะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะมาฟาร์มต่อนะเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าเราเป็นฉี่เนาะ passive มันคือตีแล้วเด้งเลือดนะครับถ้าเราได้ตีเนี่ย เลือดเราก็เด้งแค่นั้นเองนะครับตอนนี้จะเห็นว่าระหว่างที่เราว่างๆเนี่ยเราก็มาเอา object ต่อนะครับเพื่อความได้เปรียบเรื่องการเงินแล้วก็เลเวลนะครับตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่า creep เลนบนเนี่ยดันยังไม่ค่อยสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกดัน creep ให้สูงๆนะพอเราดัน creep สูงๆเนี่ยเราก็จะไปเล่นเลนอื่นต่อนะครับแต่เกมนี้ด้วยความที่เราเป็นฉี่นะผมก็จะลองดักไปก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพุ่ม buff แดงนะครับเพราะจังหวะนี้จะเห็นว่ามี trap เนี่ยทำให้เราดักยากนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ trap ก่อนนะครับแล้วก็หาจังหวะดักไปนะตอนนี้เราก็หา ดูว่ามีตัวไหนหลุดมาบ้างนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามรู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะถอยพอเราถอยแล้วเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้ดันต่อนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ creep และจังหวะนี้วันเดอร์เนี่ย เหมือนจะพยายามบีบเรานะแล้วก็เราเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ใกล้นะครับผมเราก็เลยเลือกที่จะดึงมาอีกนิดหน่อยนะครับพอเราดึงมาแล้วนะจะเห็นว่าเราก็ยังไม่มีอะไรทำนะครับผมแต่ creep ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดนะก็เราก็เวท creep เล็ก creep น้อยฝั่งตรงข้ามไปนะครับผมตรงเลนล่างเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ได้มี fight อะไรนะครับผมแล้วช็อตนี้จะเห็นว่าวันเดอร์เนี่ยเคลียร์เลนบนนะแล้วเพื่อนเราเนี่ยเอา Dark Slayer นะครับแล้วเราดูว่าเหมือนมีโอกาสจะเกิด fight นะครับเราก็เลยมารับ wave กลาง เพื่อที่จะไปเติมเพื่อนต่อนะครับแต่เลนขวาก็ไม่ได้เกิด fight นะครับพอเลนขวาเนี่ย ไม่ได้เกิด fight นะเราก็เลือกที่จะมาเคลียร์เลนบนต่อนะครับเราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามเคลียร์ creep แล้วก็หาดักได้นะครับแต่ใน rank ระดับนี้ถ้าเราเล่นฉี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดักยากมากนะครับผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้มุมดักและจังหวะนี้จะเห็นว่าอ้อยเนี่ยไปบวกอยู่นะครับผมแล้วจังหวะนี้วันเดอร์เกี่ยวอ้อยเราก็มาซ้อนนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่ง ulti นะครับผมแล้วก็ช็อตนี้เราก็ได้ kill วันเดอร์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็แลกกับอ้อยนะช็อตนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคมนะครับผมเราเสียอ้อยไปนะเพราะว่าอ้อยเนี่ยโดน shutdown นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเกมเรายังนำอยู่นะตอนนี้เรายังไม่มีอะไรทำนะครับผมมูราดเนี่ยเคลียร์บนผมก็จะลองดักดูนะครับผมเรามี flicker นะเราก็จะรอ flicker แล้วก็ตบนะครับผมตอนนี้มูราดเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับแต่ตอนนี้เห็นละเขาอยู่เลนบนนะครับจะเห็นว่าเขาทิ้งร่างเงาไว้ไกลนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถดักได้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมูราดเนี่ยเขาไม่เดินมาในป่าเลยนะครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาเดินมาในป่าเนี่ยเขามีโอกาสตายนะเพราะว่า เรามีโอกาสดักนั่นเองนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมก็วนอยู่เลนบนนะครับ เพราะว่าเลนกลางก็ไม่เกิด fight แล้วก็เลนล่างเนี่ยก็ดูไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็จะเลือกเคลียร์ wave สูงๆนะและจังหวะนี้ตรง minimap จะเห็นว่าเพื่อน fight กันอยู่นะครับผมเราเห็นโอกาสแล้วก็ skill หนึ่ง flick แล้วก็ตบแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti นะครับผมช็อตนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่ง kill นะครับผมพอเราไม่มีเลือดไม่มี skill นะครับแล้วก็เลือกที่จะออกมาก่อนนะ แล้วก็ดูท่าทีอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเพื่อนเราเล่นยังไง หรือว่าเราควรไปเติมไหมนะครับ ถ้าเราดูจาก minimap ตอนนี้จะเห็นว่ามาลอดเนี่ยก็โดนเอลสูยิงตายไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ตายสองเราตายหนึ่งเราก็คุ้มกว่านะครับ แล้วเหมือนอ้อยเนี่ยไปล้วงวันเดอร์ได้อีกตัวหนึ่งนะครับผมทำให้ช็อตนี้เราได้มาอีกหนึ่งตัวนะ ก็เป็นเราได้สามแล้วก็เสียหนึ่งนะครับ fight นี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะ แล้วระหว่างนี้จะเห็นว่า creep เลนล่างเนี่ยก็ต่ำแล้วนะครับผมแล้วก็ creep เลนบนเนี่ยสูงแล้ว ส่วนเพื่อนเราเนี่ยพยายามจะดันกลางอยู่นะเราก็ดูท่าทีก่อนนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาเล่นตรงไหนนั้นแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่ามูลาดเนี่ยพยายามจะมาตัด creep wave กลางนะครับแล้วก็พยายามมากดดันฝั่งตรงข้ามนะไม่ให้ตัด creep นะครับเพื่อที่เราจะเอาป้อมนะแล้วตอนนี้จะเห็นว่าเลนล่างเนี่ยมีคนไปแล้ว เพื่อนเราส่วนหนึ่งก็มังกรอยู่นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะมาดัน creep wave บนก่อนนะให้ creep wave บนสูงๆนะเพื่อที่เราจะไปเอา Dark Slayer นะครับผมตอนนี้ก็รอว่าจะมีตัวหลุดเข้ามาในป่าไหมนะครับผมแต่ก็ไม่มีนะจะเห็นว่ามุมป่าตรงนี้ผมดักไม่ได้เลยนะ ผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะครับเราก็ไม่อยากดักละแล้วก็เลือกที่จะไปเคลียร์แล้วก็รีบไปเติมเลยนะเห็นไหมผมก็จะรีบแบบวิ่งไปกลางแล้วก็ไปรอเล่นล่างเลยนะครับผมเพราะว่าเลนบนเนี่ยผมดักมานานมากนะครับผมเราดักสามรอบสี่รอบแล้วไม่ได้นะครับพอเราดักไม่ได้แล้วเราก็เปลี่ยนลายการเดินเลยนะ ตอนนี้ผมก็อาจจะไม่ดักแล้วนะครับผมเราก็อาจจะมาเล่นเป็น team fight เป็นซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปทำ wave บนให้สูงๆนะครับเพราะว่ามันเป็น wave ของเราเนาะตอนนี้จะเห็นว่า wave บนเราเริ่มตกแล้วนะครับผมแล้วก็ wave ล่างเนี่ยเหมือนเพื่อนจะพยายามขึ้นป้อมเนาะเราก็ดูเพื่อนไปก่อนนะครับพอเราเห็นแล้วว่าเราไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหมือนจะมาเช็คพุ่มนี้เราก็เลยเปลี่ยนพุ่มไปนะครับผมเผื่อที่อาจจะได้กลางนะครับผมแล้วจังหวะนี้มูลาดมาสับนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งผลักแล้วก็ ulti เนี่ยนะครับผมช็อตนี้มูลาดก็แตกไปนะครับผมพอมูลาดแตกนะครับผมเพื่อนเราก็ปล่อย Dark Slayer เลนบนนะเราก็เลยเลือกที่จะดันล่างแบบยาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องสนใจเลนบนละเพราะว่าเลนบนเนี่ยยังไง creep ก็ดันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการล้างเลนแล้วก็มี Dark Slayer นะแล้วจังหวะนี้เราก็อยากลองเล่นนะครับผมช็อตนี้ก็ลองเชิงเล่นนิดๆหน่อยๆนะแล้วจังหวะนี้จะเห็นว่าเขาเกี่ยวผมแล้วผมโดน ulti นะครับผมทำให้เราต้อง flicker ออกมานะช็อตนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับจริงๆเนี่ยเราไม่เล่นก็ได้นะแต่เราแค่แบบอยากล้อหลอกนะครับผมแต่ก็โดนดึงนะทำให้ต้องเสีย flick นะไม่อย่างนั้นเราก็ตายนะครับพอเราไม่มีเลือดแล้วเราก็ warp กลับบ้านนะครับผมแล้วก็ดูตรง minimap ไปนะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงไหนเลน creep ไหนตกแล้วก็เลน creep ไหนดันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราอย่าลืมดูของดูเงินฝั่งตรงข้ามด้วยนะว่าตัวไหนมีของ อ่าตัวไหนแรงตัวไหนเบานะครับหรือว่าเราจะดักฆ่าตัวไหนได้บ้างนะแล้วก็ควรดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเดินเกมกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้จะเห็นว่าตัวเลนเนี่ยดันบนนะครับผมแล้วก็ wave ล่างเนี่ย creep ก็สูงแล้วนะส่วน wave กลางเนี่ยก็จะเป็นมาหลอดลับนะครับผมตอนนี้เรายังไม่มีอะไรทำนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ รอรอจังหวะนะครับผมรอจังหวะฝั่งตรงข้ามพลาดแล้วก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผมทำ wave สูงไว้ตลอดนะเพื่อมีโอกาส fight นะครับถ้าเรา fight แพ้เนี่ยเราอาจจะเสียป้อมน้อยนั่นเองนะตอนนี้ผมก็จะเดินอยู่แถวนี้นะครับผมส่วน mage เขาเนี่ยก็จะพยายามเช็คอยู่เห็นไหมเราก็จะเดินไปเดินมานะครับผมตอนนี้จะเห็นว่า wave ล่างเนี่ยมีคนไปรับแล้ว แต่ถ้าเราดูจาก minimap เนี่ย creep wave บนเนี่ยของเราเริ่มตกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแยกจากเพื่อนไปก่อนนะแล้วก็ไปดัน creep lane บนให้เพื่อนนะครับหน้าที่ของ offlane อีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือการดัน creep wave นะครับผมถ้า creep wave ไหนตกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น off นะครับเห็นไหมผมก็จะดันเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้มูลาดเขาแอบในพุ่มนะเขาจะรอดัน wave นะครับผมแล้วก็เขาก็ตีเราแต่ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เราได้เป็นโอมิอาร์มแล้วนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็นดาบใหม่นะเพื่อที่เมื่อวันเดอร์มา burst เราหรือว่าดึงเราโดนแล้วก็สู้กับเราเนี่ยเราจะได้กดทันนะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราดูจาก minimap จะเห็นว่าวันเดอร์เนี่ยพยายามดัน creep ล่างสูงๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ creep เข้าพร้อมกันนะแต่ตอนนี้จะเห็นว่าเลนบนเนี่ยฝั่งตรงข้ามมาเยอะนะครับผมแล้วก็มาหลอดเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวเราก็จะให้มาหลอดล่อนะครับผมและจังหวะนี้จะเห็นว่าวันเดอร์มาแล้วก็ mage ตามมาเราพยายามโฟกัส mage skill หนึ่ง ulti แล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti นะครับผมแต่ mage เขากดเกาะไม่ตายนะและจังหวะนี้มูลาดปาดนะครับผมแล้วก็รอขัดแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมและจังหวะนี้จะเห็นว่าวันเดอร์แข่งอยู่แล้วก็ skill สองแล้วก็ flick ไปแล้วก็พยายามโฟกัสวันเดอร์นะครับผมช็อตนี้วันเดอร์ก็แตกไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมช็อตนี้ก็ fight นัวๆนะครับผมแล้วก็ดูอีกทีนึงฝั่งตรงข้ามก็ตายห้าตัวเลยนะครับผมช็อตนี้เราไม่มีอะไรทำละเราก็ตีป้อมนะ ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงไม่มีผิดพลาดแล้วล่ะครับผมช็อตนี้ก็สามารถจบเกมได้เลยนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นฉี่เจอกับมูราดนะครับผมในตำแหน่ง offlane นะส่วนมากการเดินเกมก็จะเป็นพวกดักพุ่มหรือว่าอาจดันเลนเป็นซะส่วนใหญ่นะครับผมหลังๆเนี่ยจะเห็นว่ามูราดเนี่ยไม่ค่อยกล้ามาสู้กับเรานะครับเพราะว่าอาจจะโดน combo เดียวแล้วก็ตายนะโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปฉีชนมูราด MYRMIE นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ